ดูเรื่องของพีคกองทัพกันบ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการถูกเลื่อนงานอีเวนท์ที่เกาหลีออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้เสียความรู้สึก แล้วก็ขอทุ่มเทกับงานที่เมืองไทยรวมถึงงานละครด้วยนะคะพีคกองทัพไอดอลดาวรุ่งทายาทของปราบยุทธพิชัยบอกว่าหลังจากที่งานแฟนมีตติ้งของตัวเองที่เกาหลีเนี่ยถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะก็เจ้าตัวไม่ทราบถึงเบื้องหลังของการเลื่อนก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะไม่ได้คิดมากแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกเพราะอาจจะยังไม่ใช่เวลาของตัวเองตอนซ้อมเนี่ยก็ได้เจออะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็รู้สึกดีแต่อยากเจอแฟนๆค่ะที่คอยโหวตแล้วก็สนับสนุนในวงการบันเทิงของเกาหลี แค่เป็นการพบเจอกันเล็กๆเนี่ยก็พอใจแล้วนะคะซึ่งก็ไม่กลัวว่าจะเสียเครดิตเพราะว่าตนเองยังอายุเพียงแค่18 ปีเท่านั้นก็ถือว่าเส้นทางชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะตอนนี้ก็มีถ่ายทำละครที่ไทยค่ะแล้วก็มีงานเพลงที่เกาหลีด้วยนะคะซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการอัดเสียงก็จะมีทั้ง2ภาษา มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะก็อยากให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามว่าจะปล่อยออกมาตอนไหนแล้วก็ช่วงนี้ต้องเที่ยวไปแล้วก็ทำงานที่เกาหลีเนี่ยบ่อยๆด้วยแต่สิ่งที่อยากจะทุ่มเทให้ตอนนี้คือการรับบทนำในละคร
ครับผม
เรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love คู่กับเบลล่ารานีเนี่ยนะคะ
ก็ ที่เกาหลีพี่ว่ามัน
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ให้คำแนะนำนะคะก็คือให้ตัวเองอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เต็มที่แต่ก็ต้องปรับตัวเยอะโดยเฉพาะเรื่องของภาษาไทยค่ะ
การเลื่อนตารางอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันมีปัญหา background ไงพี่ไม่ทราบจริงๆคือพี่บินไปก็ ถ่ายละครเพิ่งเสร็จฮะแล้วก็บินไปมั่วๆเอาจริงๆพี่ก็ทำเต็มที่แล้วแหละครับก็ไม่เสียความรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่ามันจริงๆคือมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของพี่ก็ได้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าในครั้งนี้ที่พี่ได้ซ้อมขึ้นมาพี่ก็ได้เจออะไรใหม่ๆในห้องซ้อมอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกดีใจแล้วครับ
เราคิดว่ามันไวไปไหมที่เราแบบว่ามี fan meeting เลยอะ
ก็สำหรับเด็กคนหนึ่งพี่ว่ามันก็ไวนะฮะแต่ว่าก็พี่ก็อยากเจอแฟนคลับที่คอยโหวตให้เราตลอดเลย
รายการที่เราประกวด
ครับ
มีปัญหาตอนนี้โปรดิวเซอร์ถูกจับเพราะว่ามีการโกงคะแนนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวพีค
อืม
ทราบเรื่องไหม
เอาถ้าเป็นเรื่องนั้นนะครับพี่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ามันซ้อม <laughs> คือตอนนั้นมันไม่มีโอกาสได้คิดถึงอะไรเลยฮะ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ส่วนเรื่องที่มีการโกงโหวตในรายการ Produce X
เอาจริงๆพี่ก็ทำเต็มที่
101 ของเกาหลีที่ตนเองร่วมแข่งขันด้วยนะคะพีคบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าซ้อมหนักแล้วก็ไม่มีโอกาสได้คิดถึงเรื่องอื่นๆแต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งตนเองเนี่ยก็ไม่ติดใจเรื่องนี้นะเพราะว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่คอยโหวตให้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่กระทบกับเรื่องงานอย่างแน่นอนค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้นะ